สุ่ม Robux เหรอ สุ่มก็ได้ โอ้โห ได้ infinity เหรอ บอกน้ำขิงดีกว่า นี่น้ำขิงฉันมีอะไรจะบอก
ฉันก็มีอะไรจะบอกเหมือนกัน
งั้นเธอก่อน
เราเลิกเป็นเพื่อนกันเถอะ
ทำไมอะ
เพราะว่าเธอมันจน ไปแต่งตัวดีกว่า อีเมนสาบคนจน
ไม่คิดว่าน้ำขิงเป็นคนแบบนี้ ไม่เป็นไรไปแต่งตัวดีกว่าไม่สนค่ะ
ไปเปลี่ยนตัวก่อนดีกว่า สวยมากค่ะแม่
เปลี่ยนตัวละครละ ไปหา กลุ่ม ดีกว่า
นี่เข้ากลุ่มเราไหม
ฉันกำลังหากลุ่มอยู่พอดี
งั้นเธอจะเข้ากลุ่มใช่ไหม
ใช่ใช่
ตามมาเลย
เมื่อไหร่เหมยเหมยจะมา คงตายแล้ว
น้ำขิงอย่าพูดแบบนี้
ขอโทษค่ะพี่นาย เมสตรอเบอรี่
นี่พวกเธอ เราขอเชิญเพื่อนใหม่ได้ไหม
ทุกคนตอบว่าได้ยกเว้นน้ำขิง
หลายหลายคนจะสนุกกว่านะ
ใช่น้ำขิง
ก็ได้ก็ได้
เหมยเหมยได้เชิญนินจา
คิดในใจชื่อคุณคงไม่ใช่นินจาที่จนจนหรอก
สวัสดีนะทุกคน
คิดในใจน่ารักจุง สวัสดีค่ะน้อง พี่ขอไลน์ของหนูได้ไหม
โทรศัพท์เป็นอะไรหรือเปล่าคะถึงมีเสียงแบบนั้น ก็ได้ค่ะ add ไลน์กันเสร็จแล้วนะ
นางนี่มันร้ายจริงๆ
เอาจู่ๆก็ออก
ไม่ต้องไปสนใจมันหรอกมันต่อ
เกินไปเปล่าค่าสาว ดีมาก ในใจโอ้โห เสียงเด็กแต่เด็ดเวอร์ เล่นเกมอีเวทไหม
ฉันขอยังก่อนเพราะว่าจะไปเปลี่ยนตัวละครแป๊บ งั้นตอนแรกขอเปลี่ยนเสียงก่อนแล้วกัน
เสียงแบบนี้แล้วกัน จริงๆ แล้วฉันเป็นสาวเท่แต่ชอบแต่งตัวน่ารัก กลับเข้ากลุ่มดีกว่า อย่าลืมฉันนะ ฉันชื่อเหมยเหมย
ตกใจหมดเลยนึกว่าใคร
ขออนุญาตตัดจบตรงนี้ก่อนนะคะ เพราะไม่ค่อยมีเวลาเลยอะทุกคน